เอากลับมาคดีน้องอ่าอ่าคดีแตงโมนะครับวันนี้ก็ทนายกฤษณะทนายกุ้งก็ออกรายการโหนกระแสหลังจากนั้นก็มาคุยกับผม นะเขาก็บอกว่าให้อาจารย์เดชาและก็ทนายกฤษณะมาช่วย เป็นพี่เลี้ยงในการให้คำแนะนำทางกฎหมายเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับแตงโมผมก็รับปากเป็นที่ปรึกษาให้กับ น้องกุ้ง นะครับเขาชื่อกุ้งนะครับยินดีนะเต็มที่เลยผมกับไพศาลพร้อมช่วย ไม่เชื่อใครลองไปถามมันดู นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่จะให้คำแนะนำได้เนี่ยผมยินดีแต่ผมจะไม่ได้เข้าไปยุ่งในคดีอะไรให้ ให้คำแนะนำ นะครับเต็มที่เลยเพื่อให้น้องแตงโมได้รับความเป็นธรรม ผมจะไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องคุณแม่น้องแตงโมอันนี้เรียนให้ทราบนะครับสื่อมวลชนถาม นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ จะมีคนเข้าไปช่วยดูแลอย่างผมเนี่ยแก่แล้วจะหกสิบแล้วก็อยู่เบื้องหลัง นะครับอันนี้เล่าให้ฟังว่าในความคืบหน้าคดีในวันนี้ เอ่อเขาถามว่าวันศุกร์จะมีการสรุปคดีไหมตำรวจแต่ผมเท่าที่ติดตามข่าวนะผมว่าตำรวจยังไม่สรุปหรอกเพราะอะไรเพราะมันยังมีผล ทางนิติวิทยาศาสตร์ นะผลทางนิติวิทยาศาสตร์นะที่ยังมาไม่ถึงหลายอย่างอยู่เท่าที่ทราบนะ แล้วก็ยังมีพยานหลักฐานสำคัญบางอันที่ตำรวจกำลังรออยู่ นะครับนะเพราะฉะนั้นตำรวจก็วันศุกร์ก็ยังยังไม่มีการสรุป นะครับยังไม่มีการสรุปและผมเชื่อว่านะตำรวจ ก็ฟังเสียงประชาชนฟังเสียงทนายเดชาทนายสิทธาทนายทุกคนที่ไปออกทีวีนะแนวคิดต่างๆนี่ตำรวจก็เอาไปเอาไปดีเฟนต์ตัวเอง นะเอาไปปกป้องทำยังไงให้คดีสมบูรณ์ผมเชื่อ นะ สังคมส่วนใหญ่อาจจะไม่พอใจตำรวจว่าทำงานช้าไม่ได้ดังใจอะไรๆก็ความลับ แต่ผลจากการที่มีอย่างทนายเดชาทนายสิทธาทนายรณรงค์ทนายเจมส์ทนายเกิดผล ทุกๆคนที่ออกทีวีล้วนมีส่วนกระตุ้นให้สังคมเกิด เกิด แรงบันดาลใจ เกิดประเด็นต่างๆที่พนักงานสอบสวนจะต้องเอาไปทำไมเอาไปคิด นะครับเอาไปคิดนะครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะเช่นคดีเนี้ยน้องแตงโมเนี่ย ความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยมันต้องดูว่า นะความประมาทของนายปอกับนายเบิร์ดเนี่ย นะ ทำให้น้องแตงโมถึงแก่ความตายหรือไม่ตรงนี้มันเป็นช่องว่าง นะครับอ่านะมันเป็นช่องว่าง นะครับมันเป็นมันมันเป็นช่องว่างที่จะต้องไปอุด เชื่อมต่อจิ๊กซอว์ให้มันจบ นะครับนะอันนี้ต้องไปมันเป็นช่องว่างที่จะต้องไป ต่อจิ๊กซอว์ให้มันจบ นะครับเพราะลำพังแค่นายเบิร์ดกับนายปอเนี่ยขับเรืออย่างเดียวเนี่ย นะไม่ว่าจะกระชากเรือนะครับหรือขับเรือเร็วไม่มีใบอนุญาตเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าความตายเป็นผลมาจากความประมาทของนายปอกับนายเบิร์ด เนี่ยเป็นการให้ความรู้ทางกฎหมาย นะครับ นะนะ สังคมได้ประโยชน์ถ้าผมไม่ออกมาพูด พี่น้องประชาชนก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยคดีแม่งมีช่องว่างนะถ้าถ้าตำรวจทำสำนวนหยาบๆสมมุตินะ ทำสำนวนหยาบๆไปถึงศาลแม่งก็ยก แตงโมก็ตายฟรีประชาชนแม่งก็เสียโอกาสเพราะฉะนั้นสังคมมันต้องมีคนอย่างผมต้องมีคนกวนส้นตีนแบบผม เป็นทนายที่ใจกล้าหน้าด้าน นะถึงแม้จะมีคนในวิชาชีพบางคนนะอิจฉาริษยา เหน็บแนมใส่ร้ายเอาช่างแม่งไปผมไม่สนใจแม่งหรอกผมจะหกสิบแล้ว นะผมบอกเลยผมไม่สนใจพวกนี้ไอ้พวกที่คิดลบอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้เป็นพวกอิจฉาริษยา นะว่าทนายออกทีวีแม่งทนายสร้างภาพสร้างอะไร นะก็แล้วแต่มึงมึงจะพูดอะไรก็เรื่องมึงผมไม่สนใจนะวงการเดียวกันเนี่ยแม่งเป็นเงี้ย แล้วส่วนใหญ่คนที่มีวิพากษ์วิจารณ์ผมเนี่ยในทางเสียหายหรือว่าวิจารณ์ทนายดังๆที่ออกสื่อเนี่ยไอ้คนพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีปมด้อย ไม่ประสบความสำเร็จในวิชาชีพ นะอันนี้เล่าให้ฟังเลย นะครับเนี่ยสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นการกระตุ้นให้ความรู้กับสังคม นะนะตั้งคำถามไปยังตำรวจพนักงานสอบสวนเฮ้ย นะการขับเรือเร็วการกระชาก เป็นผลให้แตงโมถึงแก่ความตายหรือไม่ทฤษฎีทางกฎหมายเขาเรียกว่าทฤษฎีว่าด้วยการกระทำและผลความตายต้องมีผลมาจากการกระทำของนายเบิร์ดกับนายปอมันใช่ไหมตรงนี้ต้องปิดให้แน่น ผมบอกน้องกุ้งหรือทนายของคุณแม่ไปแล้วว่าเฮ้ยกุ้งเองต้องตรงนี้ให้แน่น นะเองต้องไปถามพนักงานสอบสวนตรงนี้แน่นไหมมีอะไรมาเชื่อมต่อแน่นไหมอย่าให้มันเกิดช่องว่าง นะ นี่สำคัญนะครับนี่คือการให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชน นะครับถึงแม้จะจะมีคนในวิชาชีพทนายความที่ไม่ประสบความสำเร็จอิจฉาริษยาพวกทนายดังๆออกสื่อก็ช่างแม่งไป อย่าไปสนใจมันผมไม่เคยสนใจให้ราคาคนพวกนี้ อันนี้เล่าให้ฟังนะนี่ผมฉะแม่งตรงๆเลยออกโซเชียลเลย นะในฐานะทนายแก่ๆคนหนึ่งไม่แคร์คนพวกนี้วงการเดียวกันเนี่ย แม่งไปทำหาเลยวันๆก็จะวิจารณ์อย่างเดียว นะครับอันนี้คือหนึ่งเรื่อง นับแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ นะคดีของแตงโมเนี่ยก็จะเข้มข้นขึ้น นะ เราต้องอ บอกทนายของอ แม่น้องแตงโมเนี่ยว่าต้องไปบอกพนักงานสอบสวนไปดูที่ว่าตรงไหนมันยังขาด ก็ให้ อ้าวทำหนังสือไปยังพนักงานสอบสวนให้สอบเพิ่มสอบเพิ่ม หรือพยานปากนี้สอบแล้ว นะประเด็นบางประเด็น ยังไม่ไม่เข้มก็สอบเพิ่มเข้าไปหมอพรทิพย์วันนี้ผมบอกในรายการโหนกระแส หมอพรทิพย์ เป็นพยานคิดว่าสำคัญไหมอ่าสำคัญหมอพรหมอพรทิพย์จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องหน้าผากมีรอยทุบตีอะไรต่างๆไปโดนขวดไวน์หรือไม่อ่ะ ผมก็บอกน้องกุ้งหรือทนายของคุณแม่ว่าไปบอกพนักงานสอบสวนเรียกมาสอบเป็นพยานสอบเพิ่มเติมเข้าไป เห็นไหมครับนี่คือการช่วยรุ่นน้องทนายความรุ่นน้อง อันที่สองอ่าเกี่ยวกับเรื่องกระดูก บาดแผล นะครับหมอพรทิพย์บอกว่าโอเคบาดแผลนี้จะเป็นอย่างนี้มีประโยชน์ไหมบาดแผลอาจจะตายตายตายอ่าบาดแผลเกิดก่อนตายบนเรือหรือหลังหรือโดนใบพัด นะหมอพรทิพย์บอกว่าอะไรบาดแผลถ้ามันโดนใบพัดมันอาจจะมีเศษใบพัดอยู่ในกระดูกในเนื้อเยื่ออ่ะก็เป็นไง ผมก็บอกเอ่อทนายของแม่น้องแตงโมว่าเฮ้ยเองไปบอกพนักงานสอบสวนให้เขาเรียกหมอพรทิพย์มาเป็นพยาน นะถ้อยคำใด ของบุคคลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะพนักงานสอบสวนมีมีสิทธิ์จะออกหมายเรียกได้ตามวิทยา ตั้งแต่มาตราร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองอะไรเยอะแยะมากมายนี่ผมผมให้ข้อคิดกับ ทนายน้องๆนะเออนะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ นะนะครับก็เนี่ยคือการให้ความรู้หลังจากนี้ น้องเขาอยากจะได้ความรู้กับผมวันไหนเขาแวะมาหาเอ่อพี่เดชาได้ตลอดเวลาก็บอกแล้วเบอร์มือถือก็ให้ มาหาผมมาหาทนายไพศาลทนายของหมอปลามาหาได้ตลอดเวลายินดีที่จะให้คำแนะนำ นะครับก็ดูกันต่อไปว่าคดีนี้จะเป็นยังไง นะครับนะเออนะและและก็คดีนี้ทั้งปอทั้งเบิร์ด นะเขาเป็นผู้ต้องหาแล้วเขายังปฏิเสธอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำคดีถ้าเราหวังว่าจะเอาเขาติดคุกเนี่ยนะพยานหลักฐานต้องมัดแน่น นะครับนะต้องมัดแน่นถึงจะเอาเขาเข้าคุกได้แค่มีข้อสงสัยว่าเออเฮ้ยแค่ขับเรือนี่ต้องติดคุกสิบปีเลยเหรอ ขับเรือเร็วขับเรือกระชากคนต้องตกจากเรือเลยหรือนี่คือประเด็นสำคัญที่ต้องว่ากันต่อไปส่วนคดีฆาตกรรมหรือไม่ตอนนี้มันก็ต้องรอพยานหลักฐาน นะนะก็รอก็ดูว่ามันจะยังไงตำรวจก็ยังไม่ได้สรุปสำนวนหรือถึงแม้สรุปสำนวนแล้ว เราก็ยังสามารถที่จะเขาเรียกอะไร เอ่อยังสามารถที่จะ ไปขอให้พนักงานอัยการสอบเพิ่มได้ อัยการก็สอบเพิ่มได้อันนี้ฝากไว้นะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะฮะ เอ่อนะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ว่าผม นะไปออกรายการโหนกระแส ไปออกรายการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเป็นการให้ความรู้ไม่ใช่ชี้นำ คนสกปรกเท่านั้นที่จะมองว่าทนายความที่ไปออกทีวีนั้นเป็นการชี้นำและไอ้พวกไอ้พิธีกรรายการต่างๆไอ้ที่มึงพูดเนี่ยไม่ว่าเรื่องการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยมึงไม่ชี้นำไงถามหน่อย คนพวกนี้เป็นคนที่จิตใจสกปรก นะจิตใจสกปรกทนายความไปออกทีวีบอกเป็นการชี้นำสังคม เป็นการให้ความรู้ นักข่าวพิธีกรทุกรายการไม่ว่ารายการอะไรหรือรายการการเมืองนะเองก็ชี้นำทั้งนั้นนะ นะอ่ะถ้ามองว่าชี้นำมันชี้นำหมดอ่ะรายการการเมืองเนี่ยไม่ชี้นำอ่ะ นะคนพวกนี้เป็นพวกที่จิตใจสกปรกคิดลบ อย่าไปสนใจมันอันนี้ก็ฝากไว้นะครับนี่ก็เล่าให้ท่านฟัง ชัดเจนจุกรู นะครับนะครับอ่านคอมเมนต์บ้างสิอ่านแล้วนะทนายตั้มลงคลิปใหม่อ๋อครับดีครับนะนะนะทุกคนช่วยกันตะกี้ผมก็คุยกับตั้มนะ คุยกับตั้ม นะเห็นคลิปล่าสุดแล้วก็ว่ากันไป นะนะครับ นะใน Twitter นะตะกี้ทนายตั้มก็แจ้งมานะมีคลิปใน Twitter นะส่วนมันจะเป็นอะไรไงก็เดี๋ยวก็ดูกันนะ นะพนักงานสอบสวนก็ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรที่มัน บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวได้หรอก อ่านะครับ เดี๋ยวสักครู่นะอ่านะครับเขาไม่ถามมานะกิ๊กตั้มส่งคลิปมา คลิปมันบอกอะไรก็ไม่รู้นะมันหมายถึงอะไรยังไงครับ นะครับก็ช่วยกันดูครับ นะหลักฐานก็มา